ชีวิตเมียฝรั่ง ยี่สิบเอ็ด ปี สุดเศร้า สุดเหนื่อย นะ กับการดูแลสามี อ่ะ อ่า ได้ผัวฝรั่งแก่นะ ห่างกัน สามสิบ ปี ก็ตอนใหม่ๆ ตอนนู้นก็ถือว่าโอเค ตอนนี้แกเสียแล้วเมื่อ หก เดือนที่ผ่านมานะ ตอนนี้ก็ เอ่อ แกเสียแกก็ประมาณเกือบเจ็ดสิบเนาะ มันก็ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ปี เออ เนาะ และทีนี้อยากย้อนความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจ อ่า มารู้ตอนผัวตุย ผัวแอบทำพินัยกรรมให้กับลูกนะ หกเดือนที่แล้วเศร้ามากยายจ๋าคิดแล้วคิดอีกเหมือนกัน ไม่ได้เข้ามาคุยเพิ่งมาเห็นเรื่องราวของยายจ๋าว่าเรามีทะเบียนสมรส เออ เราอยู่มากกว่า ยี่สิบ กว่าปี แล้วจะย้อนเขายังไงนะคะ อืม อยากมาเล่าสู่กันฟังว่าชีวิตอยู่กับเขา เราเป็นเมียก็ดูแลเขาอย่างดีนะคะ เพราะหนึ่งเราได้เงินส่งบ้าน สองเราก็ได้ทำงานเล็กๆน้อยๆไม่เต็มที่นะคะ ก็ดูแลเขาเพราะเราอายุห่างกันมาก เขาก็ต้องการเวลา เราก็โอเค แล้วก็เขาก็พอให้อยู่นะ สำหรับเงินเป็น อ่า ไอ้ส่งบ้านนะคะ แล้วก็เงินที่เราทำงาน ไอ้พี่ทำงานเพียงแค่ อ่า สี่ชั่วโมงต่อวันนะ ก็ห้าวันเหมือนกันแหละ แต่ว่าไปแค่ครึ่งวันเนาะ บางวันก็รอบเช้า บางวันก็รอบบ่าย ก็อยู่ อยู่ประมาณ สี่ชั่วโมงต่อวัน ก็ทำแบบนี้ตลอดมา เอ่อ สิบกว่าปีนะคะ ก็พอได้สะสมส่วนของตัวเอง แล้วก็ได้ อ่า ของสามีช่วยเหลือลูก งานภาระทางบ้านก็ไม่หนักอะไร แม่ก็ส่งตามปกติ แล้วก็ได้ให้ลูกให้หลานบ้างเล็กน้อย ตามแรงที่มีนะคะ ชีวิตส่วนมากก็อยู่ต่างแดน เพราะว่าฝรั่งไม่ชอบเมืองไทยตั้งแต่แรก ก็เป็นข้อตกลงกันว่าฉันต้องการเอาเธอมา เพื่อที่จะดูแลที่นี่ เราก็ยอมรับ และก็ขอเงิน อตอนมาใหม่ๆ ส่งลูก เรียนนะคะ เขาก็รับผิดชอบอย่างเต็มที่ ก็ได้ไปแต่งเติมบ้านให้ลูกให้เต้าอยู่เนาะ พอลูกเขาเรียนจบเขาก็โอเค อืม ก็ไม่ได้หนัก ถือว่าครอบครัวทางเมืองไทยยังอยู่ในจุดว่าไม่มีปัญหากับฝรั่ง ส่วนมากความเหนื่อยของเราก็คือดูแลสามีเนาะ เพราะเขาก็ร่างกายไม่ค่อยดี และหลังจากที่เขาป่วยหนักมาก็เริ่มตั้งแต่สตาร์ทโควิดเลย พี่ไม่ได้กลับบ้านนะคะ พี่ไม่ได้กลับบ้าน พอมาถึงหกเดือนที่แล้วนี่แหละ เขาถึงสิ้น ช่วง เอ่อ หัวเรี่ยวหัวต่อดูแลแกนะ เอ่อ สมองแกก็เบลอจำอะไรได้บ้าง ไม่ได้บ้าง เวลาลูกมา เอ่อ ฝรั่งเขาจะมีความสุขมาก อืม เขาจะลืมเราไปเลย อ่า เขาจะอยู่คุกคีกัน เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำพินัยกรรมให้กันตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ปวดหัวใจเหมือนกันเนาะ อ่า ณ ตอนนั้นเขาก็เปิดมาเรียบร้อย เปิดมาเรียบร้อยนะคะเราได้เงินเดือนแม่ไม้ ก็ตกอยู่ประมาณ พันห้าพันหกร้อยยูโรนะคะบ้านที่อยู่เนาะเขาก็บอกว่าเธออยู่ได้อืมเธออยู่ได้แต่เธอไม่มีสิทธิ์นะ ฝ่ายของลูกเขาก็ไม่ถึงกับร้ายแรงฝ่ายของลูกเขาก็บอกว่าเธอก็อยู่ไปสิแต่ถ้าเมื่อไหร่เธอมีแฟนหรือเธอจะกลับไปอยู่เมืองไทยบ้านหลังนี้เป็นของลูกและหนึ่งสิ่งสำคัญเสียใจมากยายจ๋าเอ้ยพอมานั่งฟังคุณชัยแล้วก็มาฟังเธอเนี่ย คือ เอ่อเรามีสิทธิ์โต้แย้งเพราะเราอยู่มากกว่ายี่สิบปี ตอนณขณะนั้นหนึ่งความเสียใจสองให้เขาเคลียร์กระดาษสามเขาโชว์พินัยกรรมในความรู้สึกเราณตอนนั้นก็คือเบลอไปหมดอืมเนาะเบลอไปหมดนะฮะ เขาให้เซ็นอะไรก็เซ็นและเราก็เซ็นไปเรียบร้อยแล้วเราจะอุทธรณ์ได้ไหมเราจะมาติงทันไหมยายจ๋าคิดว่าน่าจะไม่ได้นะคะแล้วสามีก็มีเงินให้อยู่ก้อนหนึ่งเนาะก็ไม่ได้มากแบ่งเฉลี่ยจากลูกเขาจัดการให้นั่นแหละนะคะก็อยู่ณขณะนี้เงินเดือนแม่ไม้ก็เข้าแล้วนะคะเพราะผ่านมาหกเดือนกว่าแล้ว อยากถามว่า ชีวิตในเรื่องแบบนี้ จะย้อนถามคุณชัยได้ไหม ยายจ๋าก็บอกไปนะคะว่าก็ลองปรึกษาดูเพราะว่าถ้าเราได้เซ็นมอบให้เขาไปแล้วเนี่ยอืมเนาะแล้วมันก็เคลียร์จบแล้วอ่ะเขาก็ไม่มีอะไรมากมายนะแล้วหนึ่งสิ่งบ้านจริงอยู่เราไม่มีสิทธิ์แต่เขาก็ให้อยู่อืมจนว่าถ้าเรามีแฟนก็ต้องออกไปหรือเรากลับเมืองไทยเราก็ต้องออกกลับไปนะฮะอืมนั่นก็คือข้อหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจุดหนึ่ง ก็ลองปรึกษาดูเพื่อความสบายใจ จริงๆเราจะเสียค่าปรึกษาหรือว่าค่าเช็คกระดาษเนี่ยเอกสารเนี่ยนะคะเรามีเอกสารอะไรบ้างก็ลองเข้าไปปรึกษาดูเผื่อมันจะมีโอกาสเนาะหกเดือนมันอยู่ในช่วง อุทธรณ์หรือว่าช่วงอะไรอ่ะได้ไหมนะคะอันเนี้ยลองเน้นเน้นดูเด้ออืม เล่าสู่กันฟังนะชีวิตอยู่กับฝรั่งมายี่สิบกว่าปีมีแต่เราดูแลเขาซะส่วนมากเขาอืม ไม่เขาเรียกว่าเราเจ็บเราเป็นเขาก็ไม่ค่อยใส่ใจเพราะเป็นเพราะเราแหละแสดงตัวเก่ง เคยชวนเข้าไปหาหมอแล้วร้านหมอก็ไม่ไกล ครั้งแรกสองปีแรกสามปีแรกเขาก็บอกว่าแค่นี้ก็ไปเองเดินไปได้นะคะก็เลยเออนับจากวันนั้นก็ไม่ง้อก็ได้ไปเองก็ได้ภาษาถามว่าเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งแต่ก็พอลุยปูปูปาปานับตั้งแต่นั้นมาเราก็รับผิดชอบตัวเองเศร้าสุดใจก็ช่วงที่หนัก หนักเพราะไม่ได้กลับบ้านมาตั้งแต่ช่วงโควิดมานะฮะตั้งแต่โควิดมายาวแล้วก็เป็นช่วงที่เหนื่อยมากกับการดูแลสามีณช่วงนั้นมีลูกเขาเข้ามาก้าวก่ายเรื่องการค่าใช้จ่ายเพราะเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะแล้วเขาก็มอบให้ ลูกเขาจัดการแต่ส่วนใช้จ่ายซื้อของเขาก็ให้อยู่เนาะก็ถือว่าโอเคนะคะในความรู้สึกแต่ว่าเราจะรู้สึกเลยว่าเราไม่มีตัวตนในณขณะนั้นความสุขของเขากอดเอาลูกเขาทั้งๆที่ลูกเขาก็มา ช่วงใกล้ตุยนี่ก็คือทุกวันอะแต่ช่วงป่วยนี่คือไม่เห็นเลยตอนหนักอยู่โรงพยาบาลพอรู้ว่าจะตุยก็โผล่มาทุกๆวันนะคะเขาก็ดูยิ้มแย้มใส่ในมุมของเราเออทำที่สุดทำให้ดีที่สุดเพราะว่านั่นก็คือพ่อของลูกเขาเนาะก็คิดแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ตุยไปนะตอนนั้นไม่ได้คิดว่าพอตุยแล้วมันจะเปิดพินัยกรรม เนาะและนี่มาวันนี้ จากได้เงินเดือนแม่ไม้แล้วแล้วได้เงินก้อนหนึ่งนะเงินก็ไม่กี่หมื่นเนาะ อืมไม่กี่หมื่นเลยยายจ๋าไม่ถึงพันไม่ถึง ไอ้แสนนะได้อยู่ประมาณ เอาแค่นี้เนาะเขาเขียนมาเหมือนกันนะคะก็คือไม่กี่หมื่น ว่าอยากจะกลับเมืองไทย เออ อยากจะกลับไปอยู่เมืองไทยถาวรแล้วลูกเขาก็บอกว่าเธอจะมาอยู่ทำไมเธอตัวคนเดียวนะเขาก็พูดดีอะเดี๋ยวฉันจะเดินเรื่องให้เธอไปอยู่เมืองไทยกลับไปอยู่กับลูกกับครอบครัวเธอดีกว่าไหมเพราะตัวตัวเธอคนเดียวงานเธอก็ไม่ได้ทำเต็มที่ สี่ชั่วโมงอืมนะคือคำพูดความรู้สึกในในเขาคงคิดว่า ถ้าเรากลับไปแล้วอืมจะได้หายห่วง จะได้หายห่วงบ้านเขาก็จะได้เคลียร์เพราะลูกเขาทั้งสองเขาก็มีบ้านกันหมดแล้วเขามีโครงการว่าถ้าเธอไม่อยู่ฉันก็จะขายบ้าน แต่เขาก็พูดเน้นว่าเธอมีสิทธิ์อยู่ได้จนกว่าเธอมีแฟนคำพูดนี้ก็อุ่นใจอยู่และทีนี้ในทีนี้พอลูกบอกว่าถ้าเธอจะไปอยู่เมืองไทยถาวรเพราะอยู่นี่อยู่คนเดียวป๊าป๊าก็ไม่อยู่แล้วเธอจะมาอยู่ทำไมคนเดียวลำบากเธออยู่บ้าน ค่าบ้านจ่ายข้าวของมันก็แพงหลายสิ่งหลายอย่างเขาพูดอ่ะมันก็ถูกในความรู้สึกก็อยากกลับนะยายว่างั้นก็อยากกลับนะ ก็พูดกับเขาสิลองไปก่อนอืมช่วงนี้ไม่มีสามีแล้วเคลียร์กระดาษจบแล้ว ฉันยังไม่คิดจะไปถาวร เอเราจะปกป้องยังไงเขาก็ไม่มีสิทธิ์ขายออกถ้าเราก้าวไปแค่ไป holiday เนาะเออสักไปเที่ยวสักสามเดือนพี่ เอาตรงๆไปพักผ่อนนะแล้วก็บอกว่าฉันขอไปพักผ่อนสักสามเดือนแล้วฉันกลับมาอีกครั้งเราค่อยว่ากัน เราต้องพินิจพิจารณาอย่างนี้แล้วดูซิว่าเขาจะติงยังไงแต่เอกสารทุกสิ่งทุกอย่างอย่าได้เซ็นพำนับ รับเขาโดยเด็ดขาดก็แค่นั้นนะคะแต่ยายจ๋าก็อยากให้ปรึกษาคุณชัยนะคะเกี่ยวกับการย้อนหกเดือนเนี่ยกับพินัยกรรมเนี่ย ทะเบียนสมรสของเราจะมีสิทธิ์โต้ตอบได้แค่ไหนนะมันก็ต้องลุกขึ้นฟ้องกันนะนะทุกคนแต่ต้องเช็คด้วยลายลักษณ์หลักฐานจริงที่ตัวเองมีซะก่อนนะอืมก็ลองปรึกษาดูเสียน้อยเพื่อรู้จะได้ไม่คาใจแต่พอเราเสียเงินเช็คแล้วโอเคมันทำอะไรต่อไม่ได้คุณชัยก็ไม่บืนให้ต่ออยู่แล้วนะจริงๆแต่เราจะมาบอกว่าใจเราต้องวัดที่ใจเรา ถ้าว่าเงินเดือนเอาตรงๆเราอยู่เมืองไทยได้ นะถ้าอยู่คนเดียวณที่นี้ความรับผิดชอบสูง รายจ่ายรายเดือนมันก็ไม่ใช่ย่อยเช่นกันก็ลองพินิจพิจารณาดู เพราะว่าอย่างลูกชายเขาเนี่ยนะลืมนะว่าถ้าเคลียร์เอกสารจบหรือว่าผลักดันไปอยู่เมืองไทยแล้วเขาขายบ้านทันทีพอเขาขายบ้านแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์มีที่อยู่ แล้วชื่อที่อยู่เรามีสัญชาติที่นี่เราจะเอาชื่อเราไปไว้ที่ไหนถ้าเผื่อเราอยากกลับมาอันนี้ก็ต้องพินิจพิจารณาแต่ถ้าเราตัดใจที่จะกลับไปอยู่เมืองไทยจริงๆเนาะกับสิ่งที่เรามีแล้วก็เงินเดือนที่เราใช้จ่ายอยู่เมืองไทยได้อยู่แล้วนะคะสำหรับที่ฟังเนี่ยจำนวนเงินเนาะอืมห้าหมื่นหกหมื่น ก็ถือว่าโอเคอยู่ในเมืองไทยสุดยอดแล้ว ก็พี่ก็ลองพินิจพิจารณาดูนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเนาะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจเนาะขอแสดงความเสียใจด้วยกับสามีที่สิ้นไปเนาะความรักแรกมาด้วย ความเหนื่อยยากกว่าจะผ่านพ้นแต่ก็เจ็บสุดไอ้ตรงที่ไม่เคลียร์และทำพินัยกรรมยกให้ลูกหมดในส่วนที่เขามี นะคะก็เราก็ได้ส่วนเงินมาบ้างก็โอเคอะเพราะว่าเนาะใครๆเขาก็รักลูกเพราะในช่วงเวลาอยู่ด้วยกันเราก็ไม่ได้มีแผนที่จะถามไถ่ป้องกันตัวเองเรื่องแบบนี้เราควรพินิจพิจารณาถ้าเราอยู่กันนานๆมีผัว มีลูกเนาะมีบ้านถึงแม้ไม่มีสมบัติอะไรก็ตามเราจะต้องเคลียร์กับสามีนะคะว่า ชีวิตเราถ้าเธอไม่อยู่แล้วฉันจะไปยังไง เออฉันไม่อยากทะเลาะกับลูกเธอเคลียร์ให้ลงตัวหรือทำพินัยกรรมแบ่งเป็นสัดส่วน อ่าถ้าเราพูดได้นะยายจ๋าเชื่อว่าถ้าเราเป็นเมียอยู่นานๆถ้ารู้จักอ่าจุดพูดและคุยนะดึงใจเพื่อที่เขาห่วงเรานะแล้วนึกถึงความดีที่เขาปฏิบัติเราปฏิบัติเขาอยู่ช่วงเจ็บป่วยยายจ๋าเชื่อว่าเขาจะคิดถึงเราบ้างแต่คนไทยหลายๆคนคือนิ่งนอนใจตายใจนะคะคิดว่าความดีของเราแล้วเขาจะคิดถึงเราก่อนแต่ทีนี้พอเขาไปเจอแรงกระตุ้นของลูกเขานะแรงกระตุ้น ในความรักในหัวใจโดยที่เราเขาไม่ได้ยินตรงนี้แล้วสมองช่วงเจ็บช่วงป่วยเขาก็เบลอไปแล้วนะ อันเนี้ยอืมอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะเสียเปรียบ กับคำว่าลูกฝรั่งนะทุกคนเพราะคำว่าผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครบอกเลยไว้ใจทางไม่วางใจคนนะยิ่งฝรั่งลูกฝรั่งนี่แล้วอืมเจ็บป่วยเนี่ยเขาไม่มาดูแลหรอกมันเป็นภาระเมียรับผิดชอบไปแต่พอถึงผลประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์บาทเดียวมันก็ไม่หมิ่นนี่คือความจริงลองพินิจพิจารณาดูนะทุกคนขอบคุณเจ้าของเรื่องราวเนาะ ก็เดี๋ยวคุยกันต่อเรา เป็นกำลังใจให้กันและกันนะฮะ